สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนคะ เอ่อวันนี้เนาะนัดกันว่าจะมาอยู่วัดอ่า พระเขี้ยวแก้วเนาะจะมาเที่ยวอยู่นะอยู่สนามหลวงที่ว่ามีไฟหลายๆเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยสองทุ่มกว่าแล้วเนาะทุกคน แล้วพากันย่างเมื่อยมากๆเลยบ่ฮู้ทางเข้าอ่ะแต่ว่าก็เห็นอายอ่านป้ายอยู่แล้วเนาะ เนี่ยเนี่ย เวลาถึงสี่ทุ่มนี่แหละ เนี่ยทุกคน เชิญร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระ เป็นไงก็คือพระเขี้ยวแก้วนั่นเองเนาะไปย่างย่างโลดบ่ต้องสนใจคอย หลายคนไม่แห้งนะทุกคนมามันนี้ ประมาณหกเจ็ดคนคนนะ <laughs> รวมเต็ม คนเต็มเลย เห็นแต่ข้างในเนาะ หัว เป็นอันนั้นหรือบ่ ทางเป็นเขาหรือบ่ เนี่ย บ่ฮู้ทางเขาแต่ว่าตอนนี้ย่างแบบ เมื่อยมาก เนี่ยแต่ก็ตามนี้เพิ่นไปเนาะ อ๋อนี่ไป ตามป้ายเพิ่นไปหั่นนะ บ่ไหวแล้ว เจ้าเจ้าย่างไปกันเถอะว่าโลด ก็มาทางนี้เนาะแบบมาทางท้ายรถ คนย่างเต็มเลยนะ เขาบอกว่า เขาบอกว่า ต้องมา ต้องมาสองทุ่มเป๊ะนะจ๊ะหนูตอนนี้มัน ตอนนี้มันสามทุ่ม อืม บ่ทันแล้วว่ะไป ไป ไปหาอ้ายเจ้า บ่ทันแล้วบ่ค่ะไม่ค่ะบอกจริงๆเขาเขาทางนี้เนี่ยเห็นบ่เขาให้เขา แต่เลี้ยงแบบแถวเขา อืม คนเนาะ ไม่สามารถเดินเข้าไป ในงานได้ แต่ว่าก็เข้ามาดู อันนั้นได้ เข้ามากราบไหว้สักการะข้างนอกได้เนาะเพราะว่าไม่สามารถเข้าได้ อืม อืม อ่าข้างใน ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ หน้าตาแต่ละคน หน้าตาแต่ละคนแบบว่า ดูได้ข้างนอกบ่ บ่สามารถเข้าข้างในได้ เพราะว่าได้แต่แบบว่า หืม อะไร ได้เลย
ห้าโมงก่อนหกโมงแล้วก็จะได้มา
เนี่ยนี่คือเขาย่างกันแบบว่า อันนี้เนาะเพราะว่าพากันมาแล้วมันบ่พอ แต่ก็บ่เป็นหยังมีสักการะอยู่ข้างนอกเนาะ มีสักการะอยู่ข้างนอกเนาะเพิ่นก็แบบว่าให้สักการะอยู่ข้างนอกได้เพราะว่า แต่ข้างในน่ะบ่มีแล้วเนาะ เนี่ยข้างในน่ะคือเบิดคืออันนั้นเบิดแล้ว ตอนนี้หิวนี่ก็จะแต่งแต่งตัวแบบเพราะว่าไปอันนั้นก็ใส่ซิ่นใส่แบบเสื้อขาวหรือว่าแล้วแต่แต่ว่าต้องเป็น
ไว
แบบแขนยาวเนาะ
เขาเสียใจแห้งแต่เขาสิดี
พี เอฟ ซี เนาะ เนี่ยเพิ่นสิไปนี่
เอาก็เขาเสียใจเขาเขาบ่ได้
ไปหลายคนนะ หลายคนแฮงเนาะเพิ่นแบบ ทางเพิ่นมาทาง เอาง่ายคือเพิ่นเพิ่นเข้าไปแล้วเนาะเพิ่นก็เมื่อบัดนี้
แต่เขาบ่ให้ออกเขาบ่ให้เขา
การ
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพขอบคุณครับ
บายแล้วเขาให้เราเดินทางกลับบ้าน
Please Love Bus from
ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ
Invite One from seven A M onward.
มันปิดแล้วเนาะ
Everyone have a safe journey back home. Thank you.
นี่แล้วก็ฟังนี้นะ พี พี เอฟ ซี เนี่ยเนาะฟังนี้ พระบรม พระโบพระบรมสารีริธาตุพระเขี้ยวแก้วเนาะจากสาธารณรัฐประชาชนจีน โอ้ย อ่านบ่ถูก ตาลายนะ พี เอฟ ซี เนื่องในโอกาส อิหยัง โอ้ย ตายแล้วตาลาย พี เอฟ ซี ค่ะนี่เนาะ เนี่ย นี่เขาก็เริ่มย่างออกมาหลายคนแล้วเนาะ
เป็นยังคืออาย
อายแล้วถ่ายรูปเอาเอาถ่ายรอๆถ่ายรอๆนี่เนาะพากันมา ตำรวจก็จะมารอ ไปนะ
นี่ได้น้องสาวเล่นหรือเปล่า
เออ นี่น้องสาว นี่น้องสาวงามเด้อเด้อสิบอกให้
สาวงามบ่
เนี่ย
ว่าน้องชายแกงหล่อ
คนมีแต่ผู้หล่อๆมีแต่ผู้งามๆเด้อจ้ะ เออ นี่แหละมื้อแรกนี่เนาะสิพากันสอดแจ้งแล้วมื้อแรกนี่เบิ่งส่ง
งานสดเด้
ได้แบบตลอดเหรอ รอเบิดนะกูมื้อนี้
ของอะไรบ่งาม
ก็รอรอว่าซั่นกูมื้อนี้บ่ได้มีหยังนะ
ตะนวด
แต่นวด มาหัวกันเลยนะมื้อนี้บ่ได้หยัง
อยู่ไสล่ะเฮ้ย
โอ้ยเขาแลบลืมลืมแนมข้างหลัง นี่เด้อเนาะเนี่ยเนี่ย
อยู่ไสล่ะ
ผู้ผู้งามเนาะที่ว่าบักที่ว่าถามหาตลอด
ดีแล้ว
ที่ว่าถามหาตลอดเนาะกะนี่ละเนาะ
มาผู้เดียว
มันนี่แต่งโตวคล้ายๆกัน จักหน่อยนะ นะ หลายคนคนไปเบิดแล้ว หลังจากที่ พากันออกมาแล้วเนาะ กะ พากันย่างเมื่อแล้วบัดว่าสิไปตลาดที่วัน ตลาดหยังตลาดปากคลองเนี่ยแหละเออแม่นแม่นแหละทุกคนตลาดปากคลองที่เขาขายดอกไม้เนาะอะไรก็ไปถ่ายรูปในสะพานนั่นนะ ว่าสิพากันไปหัน อันนี้คือฮะ
ว่ามันคือบ่ตาย
อ๋อเขาอันนั้น
ย้ายมาแบบใหญ่ๆแนวนี้เลย
เออ เขาดูแลดีต้นไม้เขาสงสัยต้นมะขามอยู่ในสนามหลวงนะนะ วี เอฟ ซี ค่ะ เออเขาก็ อันนั้นต้อนกิ่งมันนอนแล้วก็เขาติดปอกติดไฟแบบ ติดงามตลอด อันนี้อันนี้คันคันแม่นวันอันนั้นวันวันวันพอแห่งแบบร้อยแห่ง ครับครับ แต่ละคน
ยิ้มหนึ่ง
นี่พากันถ่ายรูปเลย
มันบ่ได้หรอกลูกค่ะ
เดี๋ยวหัวสั่นดิ
เออมันได้เห็นไอ้หัวอยู่ตลอด ยายที่
ครับผมโอ้ยฝรั่งฝรั่ง เต็มเลยเขาไปเป็นขบวนขบวนขบวนเลยอ่ะ เป็นตะมวนได้เลยเขาหนังเนาะเบอร์หูเขามา
ตอนเขาลงมาอาหารมอแต่เสียใจเขาลงมาแห่งลาย
แม่ไล่
แห่งมาเลย
เต็มเลย
พวกหักสับเถาคือเขาว่า
เฮาก็พากันเอิ้นรถตู้เนาะเพราะว่าคนเกือบสิบคนพู้นนะบ่อยากนั่งคนละคันนะอยากนั่งคันเดียวก็เลยนั่งรถตู้ก็เลยเออรู้สึกว่ามันโล่งดีเนาะมันจะสบายอะนะเว้าง่ายคือบ่เมารถนะหน้าตาแต่ละคนก็โอเค โล่งๆได้ <laughs> โล่งๆได้เนาะทุกคนเพราะว่าสามารถนั่งได้และก็นอนได้พร้อม <laughs> รถมันใหญ่ดีเนาะทุกคนมากอะ บ่ได้เข้าไปไหว้แต่ก็ไหว้ข้างนอกเอาเนาะเพราะว่า เวลาบ่พออะนะแต่ก็เสียดายมากๆเนาะบ่ได้ไปถ่ายอยู่ในข้างในไฟงามๆเนาะ โชว์พวกเขาค่ะโอเคจ้ะเนาะคลิปนี้เนาะอ่อนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอขอบคุณ บี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้าพ้อกันใหม่ อี พี หน้าจ้ามีความคิดเห็นจั่งใดคอมเมนต์ใต้คลิปเลยจ้า